Wolf in Sheep.
ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มัน pop นะครับ เราอยู่ในรายการ Art History นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงช่างภาพญี่ปุ่น ซึ่งไม่ได้พูดถึงมาพักใหญ่แล้วนะครับ ช่างภาพคนนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญกับเรามาก <laughs> เรียกว่าเป็นช่างภาพคนโปรด ย้อนกลับไปครับในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า วันนี้เป็นปีที่เราหันมาถ่ายรูปนะครับ ซึ่งก็จะสนใจการถ่ายภาพ street แต่ว่ายังแยกแยะไม่ออกว่าอะไร street ไม่ street อะไรเงี้ย คือไม่รู้เรื่อง เห็นแต่ว่าเออเขาถ่ายแล้วมันแปลกดีนะ อืม แล้วเราก็เอาจริงๆตรงๆก็คือถ่ายรูปไม่ได้เรื่องเลยตอนนั้น <laughs> แต่ว่ามีร้านแล้ว ตอนนั้นมีร้านขายฟิล์มแล้ว มีร้าน Husband and Wife แล้ว ก็ปรากฏว่าไปเห็นภาพของช่างภาพคนหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่า Ume Kayo Ume Kayo เนี่ย ภาพของเขาอ่ะ มันดูแบบ นี่ช่างภาพเหรอวะ <laughs> คือดูเหมือนแบบถ่ายรูปที่บ้านอะไรเงี้ย คือแบบมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวดูกันเองอ่ะ ดูกันเองเหมือนแบบไม่ได้โหวางองค์ประกอบซีเรียสวางอะไรเงี้ย ไม่ มันดูแบบโอ้ snap ง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีวันที่ว่าถ่ายเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือรูปของเขาอ่ะ มันตลก มันน่ารัก อืม ประมาณนี้ มันดูแบบ เออ ขำดีว่ะ อืม มันดูแบบกันเองตอนหลังเนี่ยเราก็มาค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่สิ่งที่คาโยะทำเนี่ยก็เรียกว่า snapshot snap การ snap อืมซึ่งจริงๆแล้วหลายคนอาจจะแบบชอบถามว่าแบบแยกแยะไม่ออกระหว่างแบบการถ่ายภาพ snap กับถ่ายภาพ street ต่างกันยังไงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วคำบัญญัติมันไม่ซีเรียส แต่ว่าถ้าเกิดจะให้บัญญัติมันก็จะประมาณนี้ก็คือ snap เนี่ยมันคือการที่ถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เป็นอะไร แต่ว่า street เนี่ยมันคือการเดินไปตามท้องถนน แล้วก็ถ่ายภาพอย่างมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตถ่าย แต่ snap มันเหมือนแบบมันมันง่ายกว่า มันใกล้ตัวกว่านั้น เออ ต้องเรียกว่าอย่างนั้น แล้วคาโยะเนี่ยเขาใช้วิธีแบบนี้ในการเล่าเรื่อง ถึงแม้ว่าภาพของคาโยะจะดู ไม่ professional แต่ว่าเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยมันแข็งแรงมาก ซึ่งต่างกับช่างภาพ street นะไม่ว่าจะเป็นออเรคาเทเบซองหรือจะเป็นแกรี่วิลแกรนเป็นมาตินพาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดูคนละโลกกับ Ume Kayo มากเลย แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยคาโยะเนี่ยจะมีบทบาท มากๆตรงที่จะรู้สึกว่าเนี่ยเราไม่ต้องใกล้มากคือมันจะมีปัญหานะช่วงแรกๆคนถ่ายภาพ street เนี่ยคือ จะต้องเข้าใกล้ subject เออ ฝึกการเข้าใกล้ subject ซึ่งก็จะมีดราม่าต่างๆมากมาย <laughs> กูก็โดนไปแล้วเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งหลายๆคนก็โดนเรื่องดราม่าตรงนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆภาพที่มันออกมาดีเนี่ย แล้วเราไม่ได้เห็น process หลายคนไม่ได้เห็น process แต่รู้สึกว่าเอ้ยภาพนี้เจ๋งว่ะแต่พอไปดู process จะเห็นว่าจริงๆมันต้อง approach ใกล้มากสำหรับคนมือใหม่แรกๆเนี่ยก็จะไม่กล้าเข้าไปทำอะไรอย่างนี้ แต่คาโยะเนี่ย เป็นที่พึ่งของมือใหม่ <laughs> คือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนขี้อาย ไม่สามารถเข้าใกล้ได้มากๆเหมือนกัน กล้องที่เขาใช้เนี่ยมันก็เลยเป็นกล้องที่ใช้เลนส์ห้าสิบมิลระยะห้าสิบมิลถ้าใคร เข้าใจระยะของเลนส์เนี่ยก็จะรู้ว่าระยะห้าสิบเนี่ยก็คือระยะกล้อง SLR ที่แบบถ่ายภาพ portrait นะทั่วไปไม่ได้วายมาก ไม่ได้ใกล้มากเรียกว่าแทนระยะแทนสายตาเออระยะแทนสายตา แต่ว่าช่างภาพ street ส่วนใหญ่ก็จะใช้อะไรที่มันวาย ต้องเข้าใกล้มากขึ้น ทำไมมันถึงต้องวายเพราะว่ามันประเทศไทยอะเนาะมันแคบ คาโยะก็เลยเป็นขวัญใจของคนที่ยังไม่ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปเท่าไหร่ ที่น่าสนใจก็คือคาโยะเนี่ยเขาเป็นคนที่ใช้กล้องตัวเดียวมาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะสมัยเรียน เขาอายุรุ่นๆเราเนี่ยแหละตอนนี้ก็สักสี่สิบกว่าแล้วอืม เป็นกล้อง Canon อี โอ เอส ห้า เลนส์ห้าสิบมิล หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องฟิล์มเขาจะให้เหตุผลตลอดว่าการใช้กล้องฟิล์มของเขาคือมันง่ายสำหรับเขา คือง่ายในการที่แบบเขาชอบสีที่ได้จากมันแล้วก็ ขั้นตอนในการถ่ายเออเขาไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากแบบ professional เลยนะเขาตั้งโหมด P เลยนะเฉยๆแล้วก็กดเลยนะคือเขาค่อนข้าง traditional นะถ่ายปั๊บแล้วก็ เอาไปแลบเดิมๆของเขาคือที่คนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะถ่ายกล้องฟิล์มเป็นเรื่องธรรมดานะ Ume Kayo เนี่ยก็เหมือนกันก็ถ่ายแล้วเขาก็ เอ่อเอาไปส่งร้านโปรแลบ ขาประจำของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมทำอย่างเงี้ยเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเขาถ่ายเยอะมากกล้องเขาเนี่ยจะอยู่ติดตัวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เรา ได้มีโอกาสได้เห็นกล้องจริงนะคือถ้าเกิดใครจำได้มันจะมีปี สองพันสิบห้า นะ Ume Kayo มาที่เมืองไทย แล้วก็มาพูดมาแบบมาเล่าเรื่อง ของเขาให้ฟัง ตอนปีนั้นที่ บี เอ ซี ซี แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปคู่ แล้วก็ขอลายเซ็นเซ็นบนกล้องเลยนะแต่กล้องมันพังไปแล้ว ก็เรียกว่าเป็นความประทับใจแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวบางเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็เลยเอามาเล่าในคลิปนี้ด้วยนะ จริงๆแล้วการใช้กล้องของคาโยะเนี่ย หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่คิดจะเปลี่ยนวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จะรู้สึกว่ายิ่งการถ่ายภาพ snap อะมันจะรู้สึกว่า แหมกล้องดิจิตอลมัน snap ไปตั้งเยอะ ขนาดไดโดะโมริยาม่าเนี่ยยังหันมาใช้กล้องดิจิตอลเลย <laughs> ใช่ไหมแต่ว่าคาโยะเนี่ย มีสปอนเซอร์มาให้เขาใช้เยอะมากนะอย่าง Canon เองเนี่ยเขาส่งกล้องมาให้เขาใช้แบบ ตัวใหม่ๆนะ เขาก็ใช้นะเขาทดลองใช้แล้วเสร็จแล้วเขาก็ส่งคืน <laughs> เขาก็หันมาใช้ อี โอ เอส ห้า ของเขาเหมือนเดิมเขามันเป็นความเคยชินมันเป็นแบบคือเขาไม่ต้องการความซับซ้อนในชีวิต เออ กล้องเขาเนี่ยติดสติ๊กเกอร์อะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วเขาก็เดินของเขาไปเรื่อยเจอเขา snap ปั๊บเขาไม่ต้องการความ perfect หรือว่าต้องการต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคาโยเขาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของเขาจนกระทั่งบัดนี้เลยนะ อย่างที่บอกไปแวบๆเมื่อกี้ว่าภาพของคาโยเนี่ยจะมีวันที่ใส่เข้าไปด้วยก็คือถ้าเกิดใครเล่นกล้องฟิล์มเนาะมันยุคหลังๆมันจะมีเป็นเดทใช่ปะ เข้าไปกึ๊บเข้าไปเป็นแบบเหมือนปล่อยให้แสงรั่วเข้าไปตรงนั้นเป็นเลขที่วันที่ปีเดือนปีใช่ไหม คาโยะเนี่ยเขาก็ใช้อย่างเงี้ยกับทุกรูปจนเรียกว่าเป็น symbolic ของเขาอย่างหนึ่งด้วย จริงๆแล้วแก่นของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าการถ่ายรูปของเขานะ มันอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่อยากปล่อยวันเวลา ที่ดีๆกับคนที่เขารักหายไป คือคนญี่ปุ่นจะมีความเชื่อหนึ่งก็คือ ยิ่งถ่ายรูปเก็บเอาไว้คนที่เขารักเนี่ยจะยิ่งอายุยืนเออผิดกับเมืองไทยเนาะคือถ้าคือความเชื่อของคนไทยเนี่ยถ่ายรูปแล้วจะอายุสั้นแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเชื่อว่าถ่ายถ่ายรูปแล้วจะอายุยืน แล้วเขารักปู่กับย่าเขามากเขาก็จะแบบชอบถ่ายปู่กับย่าเขามาก ไอการ snap ปู่ย่าของเขาเนี่ยแหละก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เขาชอบถ่ายรูปแล้วก็กลายเป็นงาน photobook เล่มหนึ่งของเขาด้วยในปี สองพันแปด ที่ชื่อว่า Grandpa เป็นรูปปู่ของเขา แต่สุดท้ายปู่ของเขาก็ ตายตอนปี สองพันสิบแปด ส่วนย่าเนี่ยก็ตายตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็เนี่ยเป็นเหตุผลที่คาโยะเนี่ยเก็บภาพทุกอย่างเอาไว้ แล้วเขาก็เสียใจมากนะในการที่แบบ ปู่ย่าเขาจากไป คาโยะเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มมีชื่อเสียงไม่ใช่เรียกว่าเริ่มเนี่ยเรียกว่ามาปูมเดียวก็มีชื่อเสียงเลยโด่งดังปูมเดียวปูมแรกเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราย้อนกลับไปนิดนึงก่อน ประวัติเล็กๆน้อยๆ Ume Kayo เนี่ยเขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รุ่นๆเราเอง เกิดที่จังหวัดอิชิคาวะ เขาเนี่ยมีความสนใจในการถ่ายภาพอย่างที่บอกเนี่ย ในการที่ อยากเก็บภาพคนใกล้ตัว มากๆอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยชอบตั้งแต่เด็กแล้วก็เข้าเรียนมหาลัยที่ Japan Institute of Photography and Film ซึ่งปัจจุบันก็ชื่อชาเซนชื่อมหาลัยชาเซนซึ่งมหาลัยเนี้ยอยู่ที่โอซาก้าเป็นเหตุผลสำคัญอันหนึ่งด้วยที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปในวงการช่างภาพญี่ปุ่นนะจะเรียกคาโยะว่าคาเทเบซองของญี่ปุ่นเลยนะ อ๋อแปลกนะว่าแบบคาเทเบซองนี่งานเนี้ยปึ๊บอะไรเงี้ยแต่ว่าคาโยะนี่งานเละๆเทะๆเนี่ยเหรอจะเรียกว่าเป็นคาเทเบซองของญี่ปุ่นได้ไงวะอะไรเงี้ย แต่ประเด็นก็คือสิ่งที่คาโยะจับใจความได้เหมือนคาเทเบซองก็คือ decisive moment นั่นเอง นี่คือจุดสำคัญมากๆลักษณะของการถ่ายภาพของคาโยะเนี่ยอาจจะดูไม่โปรใน part หนึ่งก็มีคนชอบมากๆในอีก part หนึ่งที่คนที่ traditional ในการถ่ายภาพก็จะแบบไม่ชอบมากๆว่าแบบนี่เป็นช่างภาพได้ยังไงวะทั้งๆที่เขาเรียนมหาลัยถ่ายภาพมานะแต่คาโยะก็ไม่ได้หวั่นไหวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อันนั้น ซึ่งอันเนี้ยอยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งของ ทุกๆคนที่ดูนะว่า เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าเราถ่ายรูปแบบไหน แบบไหนที่มันทัชตัวเรา แล้วยึดมั่นในสิ่งนั้นไม่ได้อ่อนไหวไปตามเสียงวิพากษ์วิจารณ์คาโยะเนี่ยเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย ชอบแบบนี้ เขาก็ทำแบบนี้โดยที่ไม่ได้สนใจว่าอะไรแต่สิ่งสำคัญที่สุดในการถ่ายภาพก็คือคอนเทนต์การสื่อสาร สุดท้ายแล้วการสื่อสารของคาโยะเนี่ยมันแข็งแรงมากๆจริงๆจุดสำคัญที่เมื่อกี้บอกไปว่าการที่คาโยะเนี่ย ไปเรียนที่มหาลัยชาเซนที่โอซาก้าเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมา เพราะว่างานของคาโยะเนี่ยเขาก็ถ่ายตอนที่เรียนมหาลัยเนี่ยแหละ แล้วเขาเคยเล่าให้ฟังว่าคนโอซาก้าเนี่ยมีลักษณะที่โดดเด่นกว่าที่อื่นในญี่ปุ่นเลย คือ เวลา ใครจะไปถ่ายภาพเขาเนี่ย เขาจะทำหน้าทำตาตลก คือจะคิดท่าตลกเดี๋ยวนั้น สมมติว่าเราเดินเข้าไปเราจะถ่ายรูป เขาจะเห็นว่าเราถ่ายรูปเนี่ย เขาจะคิดท่าแปลกประหลาดให้เรา ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่เลยนะ เป็นเหมือนกันทั้งจังหวัด มันก็เลยเป็นเรียกว่าส่วนสำคัญที่ทำให้คาโยะเขารู้สึกทัชกับคนในโอซาก้า แล้วมันก็เลยทำให้งานของเอ่อคาโยะเองเนี่ยได้งานที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา อย่างมุมมองของคาโยะเนี่ย คือในแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีมุมมองที่หาอารมณ์ขันของในแต่ละที่ใช่ปะอย่างโอซาก้าเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าจุดแบบนี้มันน่าตลกดีมันน่ารักดีของเขา ตอนที่เขามาเมืองไทยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาสนใจอะไร เขาก็บอกว่า เขาสนใจหมาจรจัด เพราะว่าในญี่ปุ่นมันไม่มี <laughs> ไม่มีแบบนี้ แต่แบบบ้านเราแบบมีหมาจรจัดเต็มไปหมดหมาข้างถนนน่ะ แล้วโดยเฉพาะเขาบอกว่าโดยเฉพาะหมาหน้าเซเว่นแบบทำไมทุกเซเว่นอีเลฟเว่นมันมีหมาอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำ โปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือจะเห็นว่ามุมมองของคาโยะเนี่ยมันชัดเจนมากเลย ถ้าเกิดเราดูงานของเขา อยากให้ก็ย้อนกลับไปซ้ำอีกทีนึงก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีมุมมองที่ชัดเจนต่อตัวเอง จะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าคาโยะอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมองหาสิ่งที่มันเป็นเขา ทีนี้เรามาพูดถึงการที่ Ume Kayo ได้โด่งดัง เขาเริ่มต้นจากการที่ปี สองพันเจ็ด เนี่ยตอนต้นปีเลย เดือนมกราของปี สองพันเจ็ด เนี่ยไปออกรายการทีวีที่ชื่อว่าโจนิสึไทริคุ ของช่องทีวี ที บี เอส ของญี่ปุ่น รายการเนี้ยก็ได้เอางานของคาโยะเนี่ยเออเอามาให้ดู ซึ่งคนญี่ปุ่นก็ชอบมาก จริงๆแล้วงานเนี้ยเป็นงานที่ถูกตีพิมพ์แล้วในปี สองพันหก ของคาโยะ ที่ชื่อว่าอุเบะเมะนี่ อันนี้เล่มนี้ เล่มนี้เรามี เป็นเล่มแรกเลย ตีพิมพ์ปี สองพันหก แล้ว พอต้นปี สองพันเจ็ด เขาก็ได้เหมือนไปโปรโมทอะแต่ว่ามันเป็นการโปรโมทโดยบังเอิญนะ มันเหมือนคนมาเห็นแล้วชอบใช่ไหม เขาก็เลยเชิญมาออกรายการทีวี ปรากฏว่า พอออกปุ๊บเนี่ย ยอดขายของ photobook เล่มเนี้ยถล่มทลายมาก ขายไปได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น เล่ม เกินด้วยนะ อย่างน้อย minimum หนึ่งแสนสามหมื่น แล้วก็หลังจากนั้นน่ะกลายเป็นแบบแฟนคลับของ Ume Kayo เนี่ย โอ้โห เพียบยังมาเป็นดาราเลยอ่ะ แบบว่าต่อคิวแถวยาวอย่างนี้เลย พอเขามีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย จริงๆแล้วต้องพูดย้อนกลับไปนิดหนึ่ง Ume Kayo เนี่ย นอกจากการที่เขาเริ่มถ่ายรูปจากการที่อยากจะเก็บภาพของคนในครอบครัวแล้ว เขามีติ่งเล็กๆอันหนึ่ง <laughs> ซึ่งมีความเป็นเด็กผู้หญิงมากๆก็คือ เอ่อ เขาอยากถ่ายรูป แล้วมีชื่อเสียงเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับ นักกีฬาแล้วก็ดาราดังๆของญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเนี่ยจะแบบนักกีฬาเป็นแบบว่าเหมือนดาราใช่ไหมอะไรอะไรประมาณนี้บอกพวกนักเบสบอลอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเขามีความคล้ายวิเวียนไมเยอร์นะ วิเวียนไมเยอร์ก็เหมือนกัน คือการถ่ายรูปเนี่ยเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับดาราอะไรประมาณนี้คาโยะก็เหมือนกันเขาดูติงตองตลกตลก ทีนี้ไอ้งาน photobook ที่ชื่อว่าอูเมเมะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานอกจากดังระเบิดเถิดเทิงตั้งแต่เล่มแรกแล้วเนี่ยยังได้รับรางวัลคิมุระอิไฮ Award นะครับปี สองพันเจ็ด เป็นครั้งที่ สามสิบสอง ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ เป็นรางวัลที่อุทิศให้กับ ช่างภาพชื่อดังของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคามุระอิไฮนะครับ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เขาเสียชีวิต บริษัทอาซาฮีนะของญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยสร้าง award เนี่ยขึ้นมาแล้วก็มอบให้กับช่างภาพที่โดดเด่นในแต่ละปี แล้วก็ปีนั้นก็เป็นของ Ume Kayo เนี่ยแหละโนริบุซาซายามะนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการที่ตัดสินงานเนี่ย เขาบอกว่าเขาเห็นงานของคาโยะเนี่ยแล้วรู้ได้เลยว่า คาโยะเนี่ยทุ่มเทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเรียกว่ากล้องเนี่ยอยู่ติดตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าภาพเหล่านี้มันไม่ได้ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างแต่มันเป็นงานที่อยู่กับตัวเขาตลอดเวลาคือไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้าน ไม่งั้นมันไม่มีทางได้ภาพในโมเมนต์เหล่านี้แน่ๆนี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขารู้สึกว่า งานของคาโยะมันพิเศษ ที่น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจนะงาน photobook ที่น่าสนใจของ คาโยะเนี่ยก็จะมีอย่างเล่มเมื่อกี้เล่มแรกเลยอูเมเมะ ซึ่งก็อาจจะหาตามมือสองนะ เราโชคดีที่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นตอนที่มัน ออกใหม่ๆยังได้อยู่แล้วก็ อ่านออกเสียงว่าอูเมเปะแล้วก็ เล่ม Grandpa คุณปู่ของเขาเนี่ยเล่มนี้น่ารัก แล้วก็ Boys ก็เขาจะถ่ายเด็กผู้ชายแบบเด็กประถมเด็กอะไรเงี้ยมันขำๆแล้วก็มี White Dog อันนี้ก็เป็นหมาของเขาที่อยู่ด้วยกันมาสิบเจ็ดปีถ้าเกิดถ้าเกิดดูงานของ Ume Kayo เนี่ยก็จะเห็นไอ้หมาตัวเนี้ยอยู่บ่อยๆแล้วก็เล่มล่าสุดที่เขาทำเนี่ยปีสองพันสิบเจ็ด ก็คือหกปีที่แล้วนะนี่คือเล่มล่าสุดชื่อว่า Campus เป็นการเล่าเรื่องเด็ก วัยรุ่นสองคน ที่อยู่ในโรงเรียนชายล้วน ถูกเล่าตั้งแต่ปีสองพันสิบสองนะไล่มาเรื่อยๆผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีงานรับปริญญาบัตรงานโรงเรียนอะไรพวกเนี้ยงานวิชาการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่าผ่านตัวละครพวกนี้คือ Ume Kayo เนี่ย มีความเป็นเด็กสูงอ่ะเขาจะเล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเด็ก หรือจะคนแก่ก็จะเป็นคนแก่ในมุมที่น่ารักอ่ะมันจะดูอบอุ่นอุ่นๆมาก นั่นก็คือทั้งหมดนะครับของงาน Ume Kayo ก็จบแล้วสำหรับงานของ Ume Kayo ช่างภาพญี่ปุ่นที่น่ารักมากๆใครสนใจงานของ Ume Kayo ก็ลองหาดูนะนี่เรา list ไว้ให้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Art History ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ